เราพาเพิ่นสร้างตัวเนาะ
หานุ่งเฮ็ด ขายนุ่ง
อ่ะคุณแม่หวัดดีจ้า
ค่ะสวัสดีจ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
าสวัสดีค่ะ
คุณแม่อุดรแม่นบ่ครับ
แม่อุดร
แอดมินทุกคนเด้อที่อันแม่ข้องฝากบ่ฮู้ชื่อเด้เพิ่นว่าร่วมไปเบิดเลย
ค่ะ จ้า
แม่เอามันดังสะเทือนเลยแม่
กับเอฟซี แม่น
เป็นจังไดแม่
เว้าดังๆเลยแม่
สามโตมาได้โค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายตื่นจากของเนี่ยที่ผู้เสีย นี่ก็ยังบ่เสีย ห้องไห้อยู่งางงางก็บ่เอา แอดมินจันจิรา
อืม
แต่ว่าตอนที่มาตามน่ะ คือมันยังบ่ทันได้แม่นบ่แม่พอโค้งสุดท้าย
บ่ทันได้ก็ได้อยู่เด้เก้าสองมันผัดไปออกอันนั้นเด้
จ้ะพอมาโค้งสุดท้ายนี่แม่จังค่อยมาได้หกแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ด
ไปออกต่างประเทศ เออ แมน
สามโตเลย
แมนแมน
เสียดายเนาะเฮาบ่ได้
งวดนี้ให้เอาไปเลยงวดนี่นะเอาไปเลยงวดนี่นะบ่ต้องยั่ง
บ่ บ่ต้องย่าง
บ่บ่ต้องยั่งเดินไปเลยนะเอาไปเลย ออกไปเลย แตกไปเลยจังสินะ
ค่ะ
เออ
ฟาดโลดจังสิบ่แม่
ฮะ
ฟาดโลดบ่
ฟาดโลดฟาดโลดบ่ต้องยั่งกันยังว่าบ่ต้องยั่งฟาดเลย
คือมั่นใจคักแท้แม่
มั่นใจคักมั่นใจอีดีเลย
งวดก่อนคือว่าเลขอยู่หน้าผากสาม
งวดนี้
เลขอยู่พี่แล้วเทิงอยู่น้ำผาก
เอาเลขอยู่
มือออก
โตใดจ้ะ
มือออก แปดหกเจ็ดบอกจันจิราหันหัวลงให้เด้อบานี่มันเป็นเด็ก มันอยู่นี่เนาะมันหลดเพิ่นหลดแรงแรงขึ้น เพิ่นสิให้น่ะให้บ่ยากเลย
จ้ะ
ถ้าเพิ่นสิให้น่ะให้บ่ยากคันเพิ่นบ่ให้น่ะบอกจังได๋ก็บ่ถูกกันนะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นสิให้จังได๋เพิ่นก็ให้บ่ยากเลยคันเพิ่นสิให้มันอยู่นำเพิ่นได้เงินน่ะ
ค่ะ
เออบาดนี้รถเอ้าจันจิราคือแปลกแท้อีหยังแม่ออกอยู่หน้าแม่เด้แต่ผู้เสียได้จันจิราเป็นเด็กแปดเบิ่งไปเบิ่งมามันตัวเดียวอะนะตัวเดียวอะนะมันเป็นเด็กแปดแดงขึ้นมาน่ะแม่คืออันไฟกระพริบนี่แม่อยู่ในหน้าเฮานี่แม่
จ้ะ ค่ะ
แวบแวบเด็กแปดให้เฮาเห็นน่ะเป็นแดงๆจันจิราเบิ่งเบิ่งแม่นได้เถียงกันกับจันจิราว่ามันว่ามันบ่เห็น
มันขึ้นให้เห็นเลย ค่ะ
ก็เบิ่งเบิ่งบ่เห็นอยู่หั่นน่ะเราสิตีกันแม่กับลูกกับแม่
แม่ว่าเห็นเลขแปด
แม่ว่าเบิ่งแม่งบ่เห็นบ่
เออ เป็นหยังมึงก็บ่เห็นมันแดงอยู่นี่ก็สิตีกันกับลูกกันยังว่าเพิ่นไห้อยู่ในใจบัดนี้ไห้อึกอึกอยู่ในใจแหม่โอ้ยจันจิราแม่คือไห้แห้งแท้บัดนี้ว่าซั่นแต่ว่าน้ำตามันบ่ออกเด้มันไห้อยู่ในท้องพุ่นน่ะ
จ้ะ
บัดนี้โดดแดงขึ้นจันจิราเบิ่งเลขแปดเลขแปดเบิ่งซอยแม่ดูนี่เป็นเลขห้าอีกแล้วตัวนี้ตัวเดียวน่ะนะตัวเดียวน่ะ ตัวเดียวขึ้นตัวเดียวก่อนเดี๋ยวมันสิถือเป็นเลขแปดแดงคืออันไฟกระพริบนี่แหม
ค่ะ ค่ะ
แดงแป๊บแป๊บขึ้นมาเป็นเลขแปดน่ะเบิ่งคักๆนี่เบิ่งคักๆเฮ้ยก็เพิ่นให้แม่นะบ่ได้ให้หนูน่ะโอ้ยก็เบิ่งซอยแหน่แม่บ้านเด็กแปดบ้านนั้นก็เป็นเด็กห้าเด็กตัวเดียวน่ะมันก็เป็นเด็กห้าเป็นเด็กห้าไปเป็นเด็กห้ามาซื่อๆ
จ้ะ
กระซิบดูดปากบัดนี้ <laughs> บัดนี้อันเราเป็นอันเด็กหาบัดนี้ก็เลยบอกจันจิดาสิเถียงกัน <coughs> เอาเพิ่นให้แม่เนาะเอาแม่ให้ได้จันจิดาแม่ให้ได้เดียวนี่ว่าซั่นบานเมื่อไปอีกจันจิดาก็เป็นเลขหก ฮะ เลขหกมาแล้วจันจิดาแปดหกมาแล้วนี่ เบิ่ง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 บ่บ่เห็น เบิ่งเอาเพิ่นให้แม่น่ะคือบ่สนใจ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้
ตัวที่สามอีกเป็นเจ็ด
บัดนี้ เป็นเด็กเก็ดบัดนี้ เอ้ามันสามตัวได้จันจิดาสามตัว ตีเป็นแปดหกเจ็ด แล้วก็แปดหกโอ้ห้าหกเจ็ด หันหัวลงให้เด้อแต่ว่าเด็กแปดเนี่ยเพิ่นเพิ่นย้ำเป็นเด็กห้าก็ได้นะเด็กแปดตัวเดียวนั่นแล้วก็แมปเป็นเด็กห้าแล้วก็แมปเป็นเด็กแปดจังซี่นะ
อืม
บ้านนี้คือมาแมปจังซี่ว่าซั่นเด้ไฟแดงๆเด้จันจิดา หันหัวลงเด้อเด็กหกนั่นจันจิดา เบิ่งมาเบิ่งมาหนูบ่เห็นดอก ศูนย์ในจันจิดาเทิงไห้เทิงศูนย์
คือแม่ส่องกระจกจั่งซี้บ่ เหลียวเห็นบ่รึจั่งใดแม่
ส่องมึงกระจกนั่นนะแม่นบ่เนาะส่องกระจกมื้อนั้นบ่แม่นส่องกระจกได้เบิ่งโทรศัพท์เจ้าของ
อืม ค่ะ โอ้ มันสะท้อนออกมาเห็นบ่
มันสะท้อนออกมาเห็น นี่มึงมาเบิ่งดู โอ้ยนี่มาบ่เห็นเบิ่งเอาแม่ลูกก็ได้นะแม่
อืม
เพิ่นว่าให้นะแม่ให้มันก็แม่ให้ได้ได้จันจีน่าแต่ว่าน้ำตาบ่ออกมันตกในท้องมันตกในท้อง เอ้ามันก็อยู่กับแม่แม่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นอยากให้หลาย
เถียงกันบ่
เถียงกันกับลูก
สรุปลูกก็ยังบ่เห็นคือเก่า มีแต่แม่เห็น
บ่เห็น แม่น
เลา
เถียง
เลยอั่น
ก็บอก
กัน
นงเลยบอกว่า อั่น ย่าเพิ่นให้แม่น่ะมาโปรดภายให้มาบอก เอฟ ซี บอกคนว่าจั่งซี้ให้แม่เบิ่งมาให้เลยว่าจั่งซี้นะ เลาก็เลยบอกว่า แปดหกเจ็ด อวยหัวขึ้นหัวลงเป็นแปดเก้าเจ็ดเลาว่าจั่งซี้
สามตัว
แม่นจ้ะ เข้าสามตัวนงบ่ได้เอาพอบาทหมู่
แต่ว่าบ่ได้ลงให้
ให้
เอฟ ซี แม่นบ่
ลงแปดหกเจ็ด
โอ้ ลงก่อนหวยออกอยู่เนาะ
แม่น
ลงตอนหวยออก
อ๋อแสดงว่า
ก็เข้าเจ็ดแปดคันตัดสองตัว
อืม ๆ แล้วก็สามตัว
จ้า ก็สามตัวอีก
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ เพราะว่า
แม่นจ้ะ
นั่นล่ะ
เป็นเป็น ป๊าด เพิ่นมาให้ก่อนเลขออกจั่ง
ให้ก้อน
เพิ่นมาให้คัก
ซั้นเลย
เลขออก
อีหลีเดะ
อืม
บ้านนี้ปลาเอาถนนจังสี่มันบ่ปลามันมาแต่ไส ลอยขึ้นมาปลาเค็งนั่นแม่ก็ไปจับเอาปลาเค็ง แม่ก็เลยแนมอยู่บ้านแม่น่ะเอาแม่คือเห็น ปูปูว่าซั่นเราไปเบิ่งมันบ่แม่นปูมันเป็นปลาเค็งแม่ก็ไปจับเอาปลาเค็งจับมันก็เก็ดอยู่แล้วปลาเค็งมันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วมันบ่แปดเจ็ดบ่ก็แปดหนึ่งก็ยังบ่เอาเบิ่งดู เพิ่นมาให้น่ะ
กลับก็เจ็ด ปลาก็เจ็ด เจ็ดเจ็ดก็ได้เดะ
เออเจ็ดเจ็ดก็ได้แปดเจ็ดบ่หรือแปดหนึ่งบ้านเมื่อนั้นเขาเรามาขายเลขลอตเตอรี่ก็มาขายมือออกน่ะ
เจ็ด ก็ได้
เอามาเอามาเอาอันมาซอยผมแน่ว่าซั่นโอ้ยจักสิเอาตัวไหน ไปแนมเบิ่งแผงเขาดูขนขี้หัวแม่ดูแนมเบิ่งแผงเขาเห็นเจ็ดเจ็ดหนึ่งแม่มันเอาโลดแล้วเจ็ดเจ็ดนั่นยังวะดึงเอาซื่อๆนี่
ดึงบ่จ่ายเงินบ่
ดึงเอาบ่ทันได้จ่ายเงินแล้วบ่ทันมีเงิน
ก็โอ้ย
ไม่ได้ซ้ำ
ได้ซ้ำทั้งว่าขาดสิได้
ได้จักใบแม่
ได้จักใบ
ได้สองใบ
โอ้
โอ
อืม
ก็โชคอยู่เดะล่ะแม่
้
ถือว่าโชคอยู่
เออเมื่อนั้นเท่ากับแลนมาโอ้ยจะสิเอาตัวไหนหรอกเขาบ้านก่อนบ่มีตัวเอาเมื่อที่มันออกสามหนึ่งน่ะบ่เอาหรอกบ่มีตัวเอาซอยผมแน่มันเต็มแผงนี่แม่ซอยผมแน่โอ้ยบ่มีตัวเอาหรอกไปโลดเลยเขาบ้านยินเขาในหูนะกระซิบไปเอาทำแม่สามหนึ่งมาสั่นโดดเขาเดียวแล้วสิเมียบ้านแล้วมานี่มานี่มาสั่นอีหยังอีกครับมาสั่นบ่ยินบ่มีสามหนึ่งมามาให้แน่มีครับ
อืม
เอามาให้อีกก็ได้สามใบตอนนั้นน่ะ
โอ้
โอ
อืม
สองงวดติ้ ดแล้วตั่วซั้นแม่
เออมันก็ได้
งวดนี้ได้แม่งวดนี้ได้ตัวใดบ้านี่
งวดนี้นะได้อันศูนย์หนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งศูนย์นี่ละ
ไหนล่ะตัวไหนล่ะตัวเลขที่ได้เขียนละไป
สามตัว สามตัวเด้อ
กำลังพิมพ์จ้ะ
บ่
นี่ก็อยู่นี่นี่นี่เบิ่งเอา
ย้ำอีกแม่ย้ำอีกตัวใดจ้า
ขึ้นอยู่หน้าแล้วบ่แม่
ขึ้นอยู่น่ะ
ขึ้นอยู่หน้าตัวใดจ้ะ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่ง
แดงจึ่งครึ่งคือเก่าบ่
แดงอยู่นี่แดงอยู่นี่เห็นบ่วันนี่แดงอยู่นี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 ่เห็นบ่
ผู้หนูบ่เห็นแต่ว่าเพิ่นสิให้แม่มาบอก
กันนั่นแหละศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
สองตัวเด้แม่
สองตัวห้าศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
โอ้แขนแคน
นั่นละ
แขนแคนก็ย้อนแม่ว่ามั่นใจคักเนาะ
เท่านี้ล่ะ มั่นใจค่ะ
เพราะว่าเรามีเส้นตรงนี้ เลขที่เหลืออยู่แผงน่ะมีแต่เลขที่ถูกลืมทั้งเลยสามหนึ่งก็เลขเป็นคนบ่มักเจ็ดเจ็ดก็เป็นเลขเบิ้ลคนบ่ซื้ออยู่แล้ว
เออ เดี๋ยวมากเลยมาใส่ล่ะ
เหลือมา
เบิ้ลขึ้นเดี๋ยวหน่อยแท้ว่าสั่นมือล่ะ
โอ
มันมีเท่านี้ล่ะครับว่าสั่นใช่ล่ะแม่ก็ในใจล่ะเอามาอันมันเดี๋ยวจะใบสองใบเจ็ดเจ็ดก็ดึงไปเลยเห็นอยู่ในแผงเอาขึ้นไม่หน่อยแท้เจ็ดเจ็ดน่ะว่าสั่นว่าอยู่หน้าบ้าน
้ โอ้ก็มีหลายกว่านั้นได้หลายกว่านั้น
ได้หลายกว่านั้นเพราะว่าบอกเพิ่นว่าคันเป็นรางวัลน่ะให้มาเฮียนฮอดเฮียนเด้อผู้ขายลอตเตอรี่ว่าสั่นก็มาก็ดึงเอาเลยจังว่าจันจิราว่าเอาแม่ดวงคักๆได้จังไดแม่ผัดว่าจักแล้วแม่ก็ดึงเอาโลดเถอะติว่าสั่นว่า
จ้ะ
วันนี้เพิ่นว่าคืนให้ต่องวดเลยแม่นบ่ค่ะคุณแม่
ตองวดนี่เลยนี่ก็เห็นบ่นี่ เห็นบ่
เป็นตัวใดจ้ะแม่
แน่นอน หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งอยู่นี่นี่นี่
อืม
สามตัวคือเก่า
สามตัวขึ้นทางนี้ได้
ค่ะ
ตะกี้น่ะขึ้นทางนี้
เพิ่นสิให้เราที่เราเหลียวบ่เห็น
เออ
เฮาก็บ่เห็นล่ะเนาะ
แม่เราเห็นอยู่ผู้เดียวเนาะเพิ่นสิให้แม่
ตะกี้
ก็ฟัง
เนาะ
ตะกี้ขึ้นข้างนี้ตะกี้ขึ้นทางนี้มื้อนี้ขึ้น
นำแม่แล้วเว้าเด้
อืม
ทางนี้มื้อนี้ตะกี้พูดน่ะขึ้นทางนี้เนาะอันนี้นะมื้อนี้ไปเข้าห้องน้ำออกมา
ค่ะ
เพิ่นจักมาแย่งกระจกใส่เหิงปานใดกระจกเพิ่นน่ะอยู่จังซี่เอา
อืม
บ่มีกระจกเลยกระจกแง่งน่ะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้เจ้าของก็มาแต่เขียนเด็กอันพวก เอฟ ซี ลูกอันแม่น่ะนะเขาโทรมาก็เลยเขียนเขียนเขียนไว้เขาเลยว่าเงยหน้าขึ้นบัดนี้เขาว่าอยู่กระจกจักมาแต่ใส่เลยบ่ได้ยกเลย
เออ
กระจกอันแง่งน่ะเขาว่าอยู่หน้าแม่น่ะปานงิ้วแหมปานคนเล่นงิ้วแหม
จ้ะ
แดงจึงครึ่งอยู่เลขน่ะแม่เราว่าว้ายประสานตื่นกับของจักเขาไปเอากระจกมาแต่ใส่บ่มีคนได้มีแต่แม่ผู้เดียวในห้องน่ะ
จ้ะ
ไม่ได้กระจกก็เธอเลยอยู่เนี่ยแงกขึ้นมาสินะว้ายประสานตื่นแต่ของอะแม่
เออ
อุ้ยหน้าผู้ใดบานนี่ประสานว่ามันนี่ก็เลยเอ้าอุ้ยหน้าไผบะคือมีแต่ของผู้เดียวว่าซะได้
จ้ะ
อุ้ยคือห้องแห้งแถวว่าซั่นตัดสินใจใหม่ตั้งสติใหม่บัดนี้มาแนมเบิ่งก็บ่เห็นเลยมาจับเอาอันโทรศัพท์มาเบิ่งเจ้าของโอ้ยเจ้าของเองนี่ตัวขออภัยนี่เด้อว่าซั่นตกใจหลาย
จ้ะ
เฮ้ว่าญาเพิ่นมาจึงอันนั้นใจ
นะบุญธรรมตัวเลขมา
เอาสรุปสรุปงวดนี้ สรุปเลย
สรุปแล้วแต่ผู้เสียเด้อคันผู้เสียก็เอาคันบ่เสียก็บ่เอานะแล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
บ่เชื่อกับพาน
บ่เสียก็ผ่าน
เอาอย่างตัวเลขนี่แม่
คุณแม่สองตัวมีจักชุดกว่าครับ
สองตัวก็มีหนึ่งหนึ่งกับห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งกับห้าศูนย์
จ้าหนึ่งหนึ่งกับห้าศูนย์สามตัวน่ะหนึ่งศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งแค่นั้นแหละ
หนึ่งหนึ่งกับห้าศูนย์มาจากไหนคะคุณแม่
ฮะ
หนึ่งหนึ่งกับห้าศูนย์
ห้าศูนย์น่ะก็เห็นอยู่นี่นี่มาทายมือแรกนี่เนี่ยนะในกกประขามน่ะห้าศูนย์นั่นเด็กเธอเด้ออยู่น่ะยังบ่รูปเลย เห็นปะ
บ่มีผู้เห็นนำคุณแม่แหล้
ระหว่างห้าศูนย์กับหนึ่งหนึ่งมักตัว
ว
เห็นนะ
เออเพราะว่า
ไหนแม่
ตาตาพอดี
ก็มาหาศูนย์
แม่เลาเป็นคนมีเซนส์เนาะ
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันขึ้นอยู่นี่อยู่นี่อยู่หน้านี่กับหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์อันนี้มัน
อ๋อเอาเลขขึ้นอยู่หน้าเล่านั่นละดีแล้ว จังวันหลายโต
อ่ะ
ก็อยู่กบขาม
อ่ะ
เออแม่จัง
น่ะบ่
คุณแม่
ถูกบ่แม่
ซี่ล่ะ
เอาแม่เอา
ทั้งหมดนี่แม่นหมดทั้งหมดแม่นบ่ครับ
ถูกถูก
เอา
แม่นแล้วแต่สิหันหัวลงเอาเด้อเออ
ทั้งหมดเลยแม่นบ่ครับ ครับ
อ่าโอเคค่ะเอามาถือเลย
แม่น โอเคขอให้รวยนะคะแล้วแต่ผู้เสียเด้อผู้บ่เสีย
แบบนี้ละแม่แคนแคน
เห็นบ่หมู่ว่านนี่แม่บ่เสียกับของ <laughs> อาจารย์จีราไปออกเล่าเสยตำบักหุ่ง
งวดนี้น้อยสมใจเลยวันนี้เลข
ตัวใดตัวขึ้นอยู่หน้าแม่สี่ให้แน่
ค่ะ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์นี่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 หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ตัวเดียวกัน
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
อืม
น่ะล่ะค่ะหันหัวหันลงเอาเด้
หนึ่งศูนย์หกนี่กันเป็นบ่หกกับเก้า
อพี่น้องเอ้ย แม่น
อ๋อ
หันหัวลง
ห้าศูนย์นี่เลขเห็นที่ต้นไม้
ต้นไม้
หนึ่งหนึ่งก็เป็นเลขขึ้นที่หน้าเหมือนกัน
แม่น
โอเคจ้ะ
นี่บอกไม่เป็นเด็กเกตเห็นบ่นี่เบิ่งบ่แม่ก็เว้าอยู่นี่นี่เด็กเกตนี่เพิ่นนี่เพิ่นที่หันเด็กเกตเอาหน้าใส่กันเห็นบ่นี่ห้องเด็กเกตนี่ก็เด็กเกตเห็นบ่มันอยู่กับผู้ตีผู้เอาผู้เสียแม่ก็ว่าเกตมันหันหน้าใส่กันนี่เห็นบ่เกตมันหันหน้าใส่กันในเกตนี่
อื ม
งวดที่แล้วบ่แม่
งวดที่แล้วน่ะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด เนี่ยแต่ผู้เชียร์เด้อค่ะ ขอให้ด้วยทุกคน
กำลังจะมาฮอดแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่แหละเป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่ควงฟ้าเมืองอุดรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นให้แนวทางมานะครับสำหรับแนวทาง
ให้กลับ ค่ะ
สาม ตัวนะครับ วงกลมไว้นะครับ หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์เก้าแม่ควงฟ้า
ก็เป็นตัวกันเด้อครับเด้อ
หันหัวลงเอาค่ะ
สำหรับแนวทาง สอง ตัวจะมีอยู่ สอง ชุดนะครับ จะมี ห้าศูนย์ นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นบอกว่ามักห้าศูนย์นะครับ เลข สิบเอ็ด ขึ้นอยู่ที่หน้านะครับสกๆมันๆเป็นน้ำกันเด้อครับเด้อ
ขอบคุณค่ะ รวยๆนะคะ ได้แล้วบ่ ได้แล้วไหมคะ
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อ เรียบร้อย.